สวัสดีค่ะ เป็นคลิปยาวนะคะ ดูเพลินๆดูแซ่บๆนะคะ เมนูคลิปยาวแซ่บๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะกินนะคะ กระเพาะปลาเส้นค่ะกระเพาะปลาเส้นนะคะ อร่อยใส่พริกลงไปแล้วนะคะ ใส่พริกค่ะ อร่อยอร่อยเลยค่ะกดรังคนให้เข้าหากันนะคะ มีกระเพาะปลานะคะ มีไข่นกกระทานะคะเติมน้ำปลาลงไปมันเข้มข้นให้มัน หอมหวานอร่อยอร่อยเข้ม เค็มเค็มหน่อยนะไม่ใช่เข้มหน่อยนะคะ ไม่ใช่เข้มหน่อยนะคะ กินอะไรก็ต้องให้อิ่มนะคะ อิ่มท้องนะคะเอาต้องเอานะคะแบบที่ใส่แว่นตานะคะมันก็เลยตาของเรามาหน่อยนะคะ เราก็ต้องเอาแว่นตานี้ออกนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ มาชมมาชิมกันได้ไม่ใช่มาชมนะชมด้วยนะคะชิมด้วยนะคะ อร่อยจริงๆนะคะอ่ากระเพาะปลานะคะ มีเลือดมี ไข่นกกระทามีหน่อไม้นะคะ ที่เรากินนี่นะคะเอามาพูดคุยกันนะคะ ให้เพลินๆนะคะ เป็นคลิปยาวคลิปสั้นนะคะ ที่รวมให้คลิปยาวคลิปสั้นนะคะ คลิปแซ่บๆนะคะ ขออภัยที่พูดผิดนะคะ ขออภัยนะคะมาเหลือไปหน่อยนะ นี่แหละค่ะโอ้ยวันนี้เราก็กินนะคะ เมนูนี้ก็อร่อยนะคะ กินง่ายนะคะ กินง่ายนะคะลงปากเข้าคอเลยเรียบร้อยเลย อร่อยอร่อยจ้านะคะแซ่บๆนะคะ กินที่ไหนก็ไม่เท่ากินซื้อมากินที่บ้านนะคะ ซื้อมากินที่บ้านนี่นะคะ มันอบอุ่นนะคะ มันอบอุ่นป้องกันเชื้อโรคค่ะจะไออะไรมาเราก็ไม่กลัวนะเพราะเรากินอยู่ที่บ้านนี่ค่ะไข่นกกระทานะคะ มาชิมกันได้เลยนะคะ มาชิมกันได้เลยนะคะ ไข่นกกระทานะคะ นี่ใกล้จะหมดจานแล้วเพราะมันอร่อยนะใกล้จะหมดจานนะคะ อันนี้เป็นเมนูนะคะ ที่เราแนะนำนะคะ รวมรวมคลิปยาวของเมนูนะคะ หลายเมนูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพูดว่าจะกินเมนูไหนอีกนะคะ ตอนนี้เรากินเมนูแรกก่อนนะคะ เมนูแรกนี่นะคะ ก็อร่อยนะคะ พูดไปกินไปนะคะ พูดไปกินไปอร่อยมีเส้นด้วยนะคะ เส้นเส้นนะคะ อร่อยถึงใจเลยนะคะ เพราะเราชอบมากเลยนะคะเอ่อ กระเพาะปลาเส้นเนี่ยนะคะ ก็หมายถึงว่าเราใส่เส้นหมี่ลงไปเราก็เรียกว่ากระเพาะปลาเส้นนะคะ มันก็อร่อยนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปรวมเมนูนะคะ คลิปยาวๆ return กันอีกแล้วนะคะ return กันอีกแล้วนะคะ เอามาเฉพาะคนที่ยังไม่ได้ชมไม่ได้ชิมไม่ได้กินนะคะ ก็สุดยอดนะคะก็ขอบคุณนะคะ ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะคะ ก็ขอ มารับชมได้เลยนะคะ คลิปอะไรนะคะโอ้โห คลิปอร่อยอีกแล้ว ข้าวผัดข้าวผัดนะคะ อันนี้คือข้าวผัดนะคะ มีหมูย่างด้วยนะคะข้าวผัดรสอร่อยข้าวผัดรสอร่อยอร่อยจริงๆนะเจ้าจ้า มีกินไปด้วยนะคะก็พูดไปด้วยแล้วใส่พริกป่นไปด้วยนะคะและพริกเม็ดแดงไปด้วยนะคะคนเข้าให้เข้ากันนะคะคนเข้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่ปากนะคะใส่ปากกลืนลงไปมันก็อิ่มนะคะนี่นะคะเอาตักเร็วๆเข้าตักเร็วๆเข้าเดี๋ยวติดคอนะอย่ากินเร็วนะอย่ากินเร็วนะแล้วก็บอกตัวเราอย่ากินเร็วแต่มันก็อดกินไม่ได้เพราะมันหิวใช่ไหมคะมันหิวค่ะมันหิวอะไรก็ไม่เท่ากับว่าหิวข้าวนะคะถ้าหิวข้าวขึ้นมาแล้วนี่นะคะงุดงิดงุดงิดนั่งเฉยๆนะคะพอหิวข้าวนี่นะไม่อยากทำอะไรนะคะนั่งเฉยๆนะคะนั่งเฉยๆเลยนะคะพอข้าวมาเข้าปากนะคะไม่พูดอะไรแล้วรีบกินนะคะวันนี้หิวมากเลยนะคะข้าวผัดข้าวผัดโรยน้ำตาลทรายด้วยนะคะเพราะแปลกนะคะกินข้าวผัดก็ชอบโรยน้ำตาลทรายนะคะไม่เหมือนใครแล้วก็มีโอ้แตงกวานะคะยอดฮิตเลยนะคะไปร้านไหนก็แล้วแต่สั่งข้าวผัดก็ต้องหั่นแตงกวาให้เรานะคะนี่หมูย่างนะคะหมูย่างหรือหมูปิ้งก็เรียกง่ายๆแล้วกันนะกินไปอร่อยนะคะไม้ละห้าบาทเองนะคะเราซื้อมาสองไม้เพื่อความประหยัดนะคะก็ซื้อแค่สองไม้พอนะคะ สองไม้มันก็อิ่มได้นะจ๊ะสองไม้ก็อิ่มได้นะจ๊ะนะคะนี่ก็โอ้กินไปเลยค่ะกินไปไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะคะก็กินไปเรื่อยๆนะคะกินไปเรื่อยๆนะคะโอ้ยโอ้ย อิ่มอิ่มไม่อิ่มแล้วค่ะเพราะยังไม่หมดจานเลยนะคะยังไม่หมดจานนะคะและคลิปต่อไปจะกินเป็นคลิปอะไรนะคะเดี๋ยวก็มาชมนะคะเรากินพริกแล้วนะคะชอบกินพริกแดงนะคะเพราะพริกแดงมันอร่อยดีนะคะมันไม่เผ็ดมากนะคะมันนุ่มๆถ้าเป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็กนี่เผ็ดมากนะคะแซ่บแซ่บแซ่บเลยนะคะแซ่บเลยนะคะก็กินข้าวไม่ค่อยเยอะเลยนะคะแต่เต็มจานนะคะเขาบอกว่ากินข้าวไม่เยอะได้ยังไงนะคะเต็มจานเลยนะคะเต็มจานเต็มจานนะคะมากินกันได้เลยนะคะมากินกันได้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะที่รับชมแล้วนะคะหิวข้าวกินได้เลยนะคะกินทางออนไลน์ได้เลยนะคะบอกว่าอยากกินข้าวผัดนะคะเดี๋ยวเวลาเป็นชื่อออกมาออนไลน์ใหม่นะคะเราก็ยิ้มนะคะยิ้มยิ้มและอ้าปากนะคะความว่าออนไลน์ที่เราสั่งเข้ามาเข้าไปในปากแล้วก็อิ่มแล้วนะคะนี่แหละค่ะสั่งข้าวผัดทางออนไลน์ออนไลน์นะคะต้องสั่งแบบนี้นะคะนี่นะคะบอกข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัดปุ๊บอ้าปากปั๊บนะคะอ้าปากเขาเขียนว่าออนไลน์เข้าไปก็เข้าไปอยู่ในปากเราเลยนะคะอิ่มแล้วนะคะนี่แหละค่ะเพราะว่าทางออนไลน์นะคะออนไลน์เลยค่ะ กินจริงๆนะจ๊ะเจ้า กินโหค่ะก็ขอบคุณข้าวด้วยนะคะข้าวมีประโยชน์มากนะคะขอบคุณเมนูต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปรับชมนะคะมันจะอร่อยมากนะคะข้าวมื้อนี้เราต้องขอบคุณข้าวนะคะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะต่อไปเมนเมนูหมูสะเต๊ะเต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 ะ น่ะหมูสะเต๊ะเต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 ะอร่อยน้ำจิ้มปานจะกลืนปานจะกลืนน้ำจิ้มปานจะกลืนโอ้โหกินใหญ่เลยนะเนี่ยกินเผื่อไว้ด้วยนะแบ่งคนที่บ้านบ้างนะอย่ากินหมดนะนะคะเขาก็บอกว่ามีคนข้างๆเขาบอกว่าแบ่งไว้บ้างนะอย่ากินหมดนะโอ้กินอย่างรวดเร็วนะกูว่าใครใครแย่งล่ะไม่มีใครแย่งหรอกนะคะโอ้กิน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 เข้าไปนะคะการกินหมูสะเต๊ะนะคะต้องมีวิธีการกินนะคะกินยังไงให้อร่อยกินยังไงที่ให้อิ่มก็กินหมดจานนี่แหละค่ะอร่อยแน่แล้วกินหมดจานนี่มีน้ำจิ้มแซ่บๆนะอร่อยแน่นี่แหละค่ะกินยังไงให้อร่อยก็ต้องกินแบบนี้แหละค่ะมีแตงกวาด้วยนะคะมีแตงกวาด้วยนะคะ อร่อยไปถึงใจเลยนะจ๊ะกินด้วยพูดด้วยนี่มันเหนื่อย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 นะคะไอ้นี่นะคะเราก็กินกันให้อิ่มนะคะเพื่อความสนุกนะคะเพื่อความอยู่รอดเพื่อการกินหมูสะเต๊ะให้มีรูปทรงเสด็จญาตินะคะกินแบบไงเสด็จญาตินะคะกินเสด็จญาตินี่ก็หมายถึงว่าเรียกญาติมาด้วยนะคะจะได้เสด็จนะขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณหมูสะเต๊ะด้วยนะคะกินอะไรต้องขอบคุณไปแล้วนะคะมากินข้าวใหม่นะคะข้าวราดแกงนะคะผัดพริกไก่นะคะมีน้ำพริกเผาด้วยนะคะโอ้ยแซ่บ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 อร่อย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 หน่อยนะคะนะคะมีน้ำพริกเผาด้วยนะคะแซ่บมากๆเลยนะคะนี่นะคะชอบมากนะคะน้ำพริกเผานี่ชอบมากนะคะมีเปรี้ยวมีเค็มนะคะรสอร่อยมากๆเลยนะคะเมนูต่อไปเป็นอะไรนะคะโปรดไปติดตามชมอีกนะคะ ขอบคุณค่าอีกแล้วนะคะขอบคุณค่าอีกแล้วนะคะต่อไปเป็นวุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นแทนใจนะคะเราผัดวุ้นเส้นแทนใจนะคะเส้นยาวๆผักกาดขาวมะเขือเทศ ผัดแบบบ้านๆนะคะไม่มีรสชาติอะไรมาปรุงแต่งนิดหน่อยนะคะผัดแล้วก็กินเลยนะคะข้าวปลานะคะโอ้ยอร่อยอร่อยมีอาหารหลายอย่างเป็นรูปภาพนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดี